สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับพวกเราสองคนนะครับพีทและปายนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาดูทำเลแล้วก็ส่องราคาคอนโดกัน
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งแล้วเนาะ
ใช่ อี พีที่แล้วอ่ะเราไปอะไรมาพี่พีทหลังสวนใช่ไหม
ซึ่ง เราไปเดินที่หลังสวนมาซึ่ง
ใช่
อี พี นั้นเป็น อี พี ศูนย์เพราะว่าเราอยากแบบชิมลางก่อน
อืม ใช่จิมลางก่อน
ว่าเป็นยังไงบ้างพอแบบพอลงแล้วผลตอบรับ
feedback ดีเนาะแบบมีลูกเพจเข้ามาแบบ inbox ถามเลยว่าเอ้ยเป็นยังไงอยากให้ไปตรงนู้นตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่เพราะจริงๆแล้วอ่ะก็มีหลายคนอ่ะที่เขากำลังดูคอนโดอยู่
อืม
เราก็ยังไม่แน่ใจกับย่านย่านนั้นอ่ะว่ามันจะมีแหล่งความอุดมสมบูรณ์มีคอนโดมีแบบรถไฟฟ้ายังไงบ้างอะไรเนี้ยก็เลยแบบอยากจะมาอัปเดตในย่านย่านนั้นกันนะครับก็เลยเกิดเป็นแบบ
ใช่ อืม อ่า
ส่องทำเล ดูราคาคอนโดกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งใน อี พี นี้ อี พี แรก อีพีหนึ่ง
อืม
ก็เรามาเดินชิลย่านมีนบุรีนะครับดูบรรยากาศแล้วก็ส่องราคาคอนโดกัน
ใช่แล้วทำไมถึงต้องเป็นย่านมีนบุรีคะพี่พีท
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะย่านมีนบุรีก็มีความคึกคัก ในระดับหนึ่งแล้วก็ยิ่งมีรถไฟฟ้าสายสีชมพู
ใช
กำลังก่อสร้างเลยนะครับก็แบบทำให้หลายๆคนเนี่ยที่เขาทำงานในย่านนี้ก็เหมือนแบบกำลังมองหา
่ ใช่ค่ะ
คอนโดอยู่แล้วคอนโดที่ในย่านนี้คิดว่ามีเยอะมาก
อ่า ค่ะแล้วตอนนี้นะคะไปกับพี่พีชก็มายืนอยู่ตรงหน้ารถไฟฟ้าตลาดมีนบุรีเลยอ่าซึ่งกำลังก่อสร้างด้วยก็คือ
อ่า ใช่ ดู กำลังก่อสร้างของจริงนะครับซึ่งไม่ไกลจากตรงเนี้ยมันจะมี
<laughs>
คือชื่อชื่อสถานีก็บอกอยู่แล้วตลาดมีนบุรี
ใช
ก็คือไม่ไกลจากตลาดมีนบุรีนะครับแล้วก็จะมีตลาดอื่นๆอย่างตลาดจตุจักรสองนะครับก็อยู่บริเวณนี้เหมือนกัน
่ ใช่ อ่ะค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าย่านนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
อ่ะสำหรับเขตมีนบุรีนะครับก็เป็นเขตหนึ่งของกรุงเทพเนาะซึ่งจากดูแมปมาเนี่ยมันก็จะอยู่บริเวณแถวตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงเทพใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อ่าอย่างเขตเขตเนี้ยเขตมีนบุรีเนี่ยก็จะมีถนนหลักอยู่ห้าสายด้วยกัน
อืม
ห้าหก สายปะ
อ่าใช่ห้าหกสายซึ่งมีอะไรบ้างนั้น อ่า
รามคำแหง รามอินทราสุวินทวงศ์
อ่า
ร่มเกล้า
ใช่เสรีไทย
เสรีไทยอย่างถนนที่เรามาสำรวจในครั้งนี้ก็คือถนนสีหบุรานุกิจ
อืม อ่าใช่แล้วค่ะซึ่งอันเนี้ยก็จะเชื่อมต่อมาจากถนนรามอินทราใช่ไหมพี่พีท
อ่า ถูกต้องถูกต้อง
แบบเป็นเส้นทางเดินของรถไฟฟ้าสายสีชมพูเลย
ใช่แล้วครับ ก็คือสายชมพูเนี่ยก็ต่อยิงยาวจากรามอินทรามาสู่ถนนเส้นนี้เลยครับ
อ่าใช่แล้วค่ะ
คือคือแหล่งเนี้ยมันเป็นแบบมีมันมีความอุดมสมบูรณ์เยอะ
ใช
มีแหล่งงานเขาเรียกว่ามีแบบตลาดอะเยอะแยะไปหมด
่ อ่า
มันก็เลยมีผู้คนเข้ามาอยู่อาศัยเยอะมาก
ใช่ และตรงเนี้ยคือยิ่งเป็นตรงบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยค่ะตลาดนัดมีนบุรี
ครับ
คือมันใกล้กับตลาดนัดมีนบุรีก็ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ผู้คนพลุกพล่านเข้าไปอีก เพราะว่าตลาดนัดมีนบุรีเนี่ยก็ถือว่าเป็นตลาดหรือแหล่งศูนย์การค้าที่ใหญ่มากๆในเขตมีนบุรีด้วย
ใช่ ใช่ครับ ในช่วงนี้เราก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับ เดินสำรวจในย่านย่านนี้ทั้งหมดนะคะว่า
ใช่ค่ะ
มันจะมีร้านค้ามีอะไรบ้างสองข้างทางอะเนาะ
อืม
ซึ่งจุดเริ่มต้นที่เราเดินก็คือ
ตรงช่วงอาหน้ารถไฟฟ้าสายสีชมพูตลาดมีนบุรีตรงเมื่อกี้
ใช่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 
ซึ่งพอเราเดินเข้ามาก็รู้สึกว่าอ่ะด้วยความที่เขามีความก่อสร้างเนาะทางเดินมันก็จะแบบคับแคบนิดนึงเดินลำค่อนข้างลำบาก
เออ ใช่ใช่เดินลำบากคือก่อสร้างแหละเออ
แต่เนี้ยก็เริ่มเริ่มกว้างแล้วนะฟุตบาทจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่มันเป็นมันเป็นบางช่วงอะครับทุกคน
ใช่ค่ะ
ซึ่งอ่ะเราก็เดินไปเรื่อยๆมันก็จะมีทั้งคลินิกมี มีร้านขายยาร้านทอง
ซึ่งตัวคลินิกอันนี้ก็เหมือนคนมาใช้บริการเยอะมากเหมือนกันนะคะ
อืมอืมอืม
ที่เราเห็นเมื่อกี้
แล้วแวบๆฝั่งตรงข้ามอะครับทุกคนมันก็จะมีพวกแบบร้านข้าว
อ่า
แบบ ง่ายๆอะครับก็ข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวจานเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ข้าวมันไก่อะไร อ่าแล้วตรงนี้ก็คือ
อ่าตรงนี้ก็คือตลาดจตุจักรสอง
อ่าที่พี่พีทบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อตรงนี้เขาก็จะเป็นขายแบบจำพวกของกินกรุบกริบอย่างอันนี้แล้วก็เสื้อผ้าป้าของใช้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะที่ที่เห็นก็คือมันจะมีทั้งเอ่อร้านขายต้นไม้ร้านขายเสื้อผ้าต่างๆแล้วก็จะมีแบบร้านแบบของกินรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยครับเล็กน้อยๆ
อ่า อ่ากรุบกริบกินเบาๆเนาะ
ใช่ใช่
อ่ามีบิสมิสเตอร์ ดี ไอ วาย
มิสเตอร์ดี ไอ วายอ๋อ
นี่ร้านนี้ก็ชอบเข้านะคะ
คือมันเป็นขายพวกของของของซ่อมอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
อ่าแบบข้ามแทบจะเป็นเบ็ดเตล็ดเลยอะในมิสเตอร์
อ๋อเบตเตอร์เลด
ดี ไอ วาย แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะอ๋อนี่คือแบบเป็นแหล่งขายต้นไม้ที่ดูใหญ่นะพี่พีท
อ๋อใหญ่เหมือนกันนะซึ่งจริงๆมันก็คอนคอนเซปต์เหมือนกับจตุจักรที่นู่นแหละมั้งเออมันจะมีพวกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า เป็นขนแต่ย่อขนาดลงมาเนาะเป็น
อ่าเป็น size mini mini ก็ถือว่ามีครบแหละ
อ่าใช่ แล้วก็ต้องบอกว่าด้วยความเป็นเขตมีนบุรีอะเขาไม่ได้อยู่ในตัวเมืองมากใช่ไหมคะ
อ่าครับ
ดังนั้นพวกค่าครองชีพพวกค่าแบบราคาของกินของใช้มันก็จะไม่ได้แพงเหมือนในตัวเมืองเนาะ
อ่าอย่างจานหนึ่งนี่เท่าไหร่ข้าวจานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ที่ที่เคยกินนะก็ประมาณแบบสี่สิบห้าสิบไม่แพงแบบมันก็
อื ม
rate rate แบบทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
ราคาเป็นมิตรอยู่
อ่าเราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับเฮ้ยมีร้านขนมด้วย
ใช่สิบแปดบาทเอง
น่ากินมากมีร้านผลไม้ต่างๆนะครับ
เห็นไหมบอกแล้วว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้แพง ไอ้ก็อย่างที่ที่บอกพี่บอกไปว่าที่เนี่ยเขามีการเดินทางหลากหลายเส้นทางมากใช่ไหมก็อย่างรถสองแถวถ้าใครเรียนลาดกระบังอย่างตอนที่ไปเรียนลาดกระบังอ่ะเพื่อนปายอ่ะก็อยู่มีนบุรีกันเยอะเขาก็จะมาขึ้นสองแถวสีแดงที่แบบไปหัวตะเข้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
อ่า อ๋อไปถึงมอเลยเหรอ
ใช่เพราะเป็นหัวตะเข้มีนบุรีอะค่ะก็ไปถึงมอได้เลยแล้วก็ถ้าใครไม่อยากขึ้นสองแถวอ่ะก็มาขึ้นรถตู้ตรงตลาดมีนเพราะว่าตรงเนี้ยเหมือนเป็นแบบโอ้โหเป็นศูนย์เป็นอู่รถตู้รถเมล์เลยอ่ะ
อ๋อ อืม เป็นจุดจุด
จุดแรกแล้วก็จุดสุดท้าย
อ่าอ่ย่างนี้ดีกว่าจุดแรกและจุดสุดท้ายของรถตู้นะครับ
ใช ใช่
ที่จะเดินทางเข้าเมืองถูกปะ
ใช่ มันมีหลายเส้นมากอะพี่พีทรถเมล์ด้วยนะของที่ตลาดมีนอะ
อ่าอย่างเห็นรถเมล์ก็มีอยู่หลายสายเหมือนกันเดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าคือมันจะมีแอปแอปหนึ่งคือปกติอะถ้าเราไม่ได้เป็นแบบคนคุ้นเคยกับย่านนั้นอะพี่อะก็จะใช้ตัวแอปพลิเคชันนี่แหละที่จะแบบดูสายรถเมล์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ว่ามันมีสายอะไรบ้างและแต่ละสายอะไปที่ไหนบ้างอย่างรถเมล์เนี่ยก็เห็นว่ามีหลายสายแล้วก็เพิ่งรู้ว่าคือมันมีอนุสาวรีย์สวนสยาม
อ๋อใช่
เออก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าจะมีสวนมีสวนสยามอ่ะในในในบริเวณนี้ใช่ใช่
ในเขตนี้ใช่สวนสยามใกล้มากค่ะแถวนี้
อ๋อเออเออเพิ่งรู้อันนี้เพิ่งรู้ว่าอยู่แถวแถวนี้เคยไปเที่ยวนะ
<laughs> แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่เขตมีนบุรี
แต่มันเลยตรงไหนคือ ตอนนั้นมันเด็กมากอะ
<laughs> อ่ะเราเดินไปเรื่อยๆอ่ะเราก็จะไปอยู่ถึงตลาดมีนนะคะซึ่งมันไม่ไกลกับรถไฟฟ้ามาก
อ่ะเดินไปเรื่อยๆอ่า อ่าตะกี้เนี้ยที่ผ่านมาเราคุยกับป้าคนหนึ่งที่เขาขายของเขาบอกว่าปกติอ่ะมันจะมีคนเยอะกว่ามากกว่านี้อีกนะ
อ่าฮะ อืม
เขาบอกว่าประมาณตอนเนี้ยประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์เอง
อ๋อเหรอ
เออปกติเราโอ้แสดงว่าแบบคนพลุกพล่านมากเหมือนกันเนาะบริเวณย่านย่านนี้
ใช่เพราะภาพจำเราก็รู้สึกว่าแถวมีนบุรีด้วยเฉพาะเส้นเนี้ยค่ะที่มันใกล้ตลาดมากๆอ่ะคนจะแบบ เดินลำบากเหมือนกันเพราะคนเยอะมาก
อืม อันนี้เราอยู่ในตลาดมีนบุรีแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าภายในตลาดก็จะมีทั้งของสด
อ่า
ของ
ของสดผักเผือกอะไรคือเป็นตลาดนัดที่ครบครัน
อืมใช่แล้วก็มีพวกแบบของอาหารสำเร็จรูปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช
ของใช้เสื้อผ้าเออก็มีว่ะ
่ ใช่ครบวงจรเนาะดูที่นี่
เออครบครบครบมากอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าแม่มาเดินคือกรี๊ดนะคะ
<laughs> เหรอ
<laughs> แม่กรี๊ดแล้ว <laughs> ชอบมาก
แต่นอกจากพวกแบบตลาดมีนบุรีแล้วอ่ะบริเวณรอบๆเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ก็คือยังไม่หมด
อืม อ่าใช่แล้ว
ยังมีพวกแบบ อะไรนะโลตัส
บิ๊กซี
บิ๊กซี
ได้ๆแบบคือเป็นห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าอะไรก็คือเยอะ
รอบๆด้วย อ่ะ เออซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นห้างขนาดใหญ่เนี่ยก็จะมีแฟชั่น
อ่า กับพอมนาด
ใช่ใกล้ๆกันเนาะเอออยู่บริเวณนี้
ใช่ค่ะ ใช่ก็เป็นโอ้โหของลงของเล่นร้านทงร้านทอง
อ่า อะไรประมาณนี้
อืม
อ่ะทั้งหมดนะครับก็เป็นเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ของย่านมีนบุรีนี่นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่ามีของกินของใช้เบ็ดเตล็ดเยอะแยะมากมาย
อืมใช่
โดยเฉพาะในตลาดมีนบุรีอ่ะ
คือเยอะมากครบครันนะคะและยิ่งเป็นย่านที่สมบูรณ์แบบนี้แน่นอนว่าก็ต้องมีคอนโดมากมายเกิดขึ้นมา
ใช่ ก็ไปหาข้อมูลคร่าวๆมาเหมือนกันก็คือมีคอนโดที่กำลังแบบอ่าก่อสร้างแล้วสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็
<laughs> เพิ่ง presale
จะมีใช่มีขึ้น resale มีคอนโดสร้างใหม่ๆเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นอีกเยอะมาก
ใช่อ่ะเริ่มจากอะไรก่อนดีพี่พีท
อ่ะที่ไปหาข้อมูลมานะก็จะมีประมาณ ห้า โครงการด้วยกันนะครับ
อ่าใช
ก็เริ่มจากโครงการ
่
Esta Bliss
อ่า
Esta Bliss ก็เป็นของอ่า developer ก็คือ Asset White นะครับ ซึ่งเป็นคอนโด low rise แล้วก็ โซเอาเรียบร้อย
โอ้ขายหมดแล้ว
ใช่ใช่ครับ สมมติว่าถ้าใครสนใจคอนโดเนี่ยก็สามารถซื้อ resale ได้นะครับ ราคาก็จะประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านบาท
อ่า
นะครับ
ต่อไปก็จะเป็นโครงการของ The Cube Plus นะคะ เป็นของ Soken Development Group เนาะโครงการนี้ก็ขายหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันอืม
โหเห็นไหมมีคนแบบเข้ามา
แถวยามย่านมีนบุรีเยอะเนาะคนมาซื้อเยอะ
ใช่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 
ราคาก็พอๆกับตัวเมื่อกี้ที่พี่พีทบอกไปเลยก็คือ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านนะคะ
ครับผมในตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นคอนโดที่ชื่อว่า The Cube Boutique รามอินทรา ร้อยเก้า นะครับโครงการนี้ก็จะเป็นของ
อ่า
Soken Development Group เหมือนกัน
อืม
ซึ่งเป็นคอนโดที่กำลังก่อสร้างอ่า
อ่า
ซึ่งด้วยความส่วนกลางเนี่ยก็เรียกได้ว่าจึ้งเหมือนกันนะ
อ๋อ
โครงการนี้เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาทครับ
อ๋อ ก็ไม่แพงเนาะ อ่ะตัวต่อไปก็จะเป็นของ
อืม
The Origin รามสองศูนย์เก้า Interchange นะคะ ตัวนี้มีความน่าสนใจมากเพราะว่าตัวโครงการเขาเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับจุด Interchange ของรถไฟฟ้าสายสีชมพูแล้วก็สีส้มเลย
อ่าใช่ใช่
อ่าก็คือห่างจากสถานีมีนบุรี
ครับ
ที่เป็นรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยประมาณ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ
ต้องบอกว่าตัวสายสีชมพูเนี่ยก็คือจะสิ้นสุดสถานีที่มีนบุรีนะครับผมแล้วก็มันจะไปเชื่อมกับสายสีส้ม
ใช่ค่ะ อืม
อ่า interchange ก็ก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะที่คอนโดใกล้
เนาะ
interchange แล้วก็อีกอย่างเนี่ย The Origin เนี่ยก็คือเป็นของ The Origin Property เนาะแล้วก็เป็นคอนโด High Rise ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า และตัวสุดท้าย
โอ้ยนี่ตัวนี้ตื่นเต้นมาก
อ่าเป็นเป็นคอนโดที่ Presale
อ่ะ
แล้วก็กำลังเปิดขายอยู่นะคะเป็นตัวใหม่เลยที่ชื่อว่า Atmoz Flow มีนบุรีนะครับของ Asset White เช่นกัน
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นคอนโด low rise แล้วก็เรียกได้ว่าส่วนกลางของที่เนี่ยเยอะมาก
บอกเลยว่าจึ้ง <laughs>
และราคาก็เริ่ม หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านบาทครับ
ไม่แพงเลยนะคะ
อ่าอ่าเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้สำหรับคนวัยทำงานเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
ครับผม
ก็ถ้าใครอยากอยากให้เรามารีวิวโครงการตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ
เออเออเออใครสนใจเนี่ยบอกได้เลยเดี๋ยวเราอะมารีวิวคอนโดให้นะครับ
ใช่
อ่าทั้งหมดทั้งมวลที่เราไปเดินชิลดูบรรยากาศแล้วก็ส่องราคาคอนโดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของ
อืม
อี พี หนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าสำหรับครั้งต่อไป
อืม
อยากให้เราไปเดินย่านไหนไปสำรวจอะไรมีของกินอะไรบ้างราคาคอนโดเป็นยังไงอ่ะเออ
อ่า ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ว่าอยากให้ไปกับพี่พีทเนี่ยไปเดินย่านไหนกันบ้าง
อ่ะก็สำหรับเทปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้เนาะ
อ่า ใช่แล้ว
อ่ะสำหรับครั้งหน้าก็รอติดตามนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ฝากกด
ไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง CondoNewb ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วก็พี่พีทไปแล้ว บ๊ายบาย